ทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใคร
รับสายผมปาคอไปแล้วนะ ฟิลเตอร์เป็นปะเนี่ย
ฮะ
ใส่ใส่ฟิลเตอร์เป็น
เฮ็ดยัง
กินเขา
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เออใส่ฟิลเตอร์ดู
เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวทาบ่
ครับ
เฮ็ดกับข้าวทาบ่
อาไปอ่ะ
ทำกับข้าวรอเหรอ
ผมจะผัดข้าวของผม
ผัดเผื่อผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปกินด้วย
โอ้โหข้าวผมหมดหม้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนคิ้วขนตาขึ้นยากแต่ว่า ไปเตะบอลจะนั่นขนาดนี้ไหม
บอสบอสบอสหนามาดู
อุ้ย
มึงมึงหนามึง
สวัสดีครับ
เอาคือกระเทยบัด
ขนตา เฮ้ย
คุณกินอย่างเดียวคุณไม่ออกกำลังกาย
โอ้ยผมต้องกินช่วงนี้ ผมผอมไปหมดแล้ว
น้ำหนักมันก็ขึ้นแล้วกินอย่างเดียว
เจอไอ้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 น้องคนที่บอกว่ามันเหนื่อยไปถ่ายคนหนึ่งอะ แล้วมัน
ผมเนี่ย ผมนี่แหละบังคับมันมา มันไม่มาไม่ได้หรอกผม
เพื่อน สงสารมันสงสารมัน อุ้ยยังน่ะ
เดี๋ยวเสร็จแบบมัน
ไอ้ออฟสเตฟัสออฟสเตฟัส
อะไรนะ
เออไม่ ออฟสเตฟัสนะ
จะไม่มาก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ไอ้ออฟเตออฟเต
เตอร์เตอร์
นี่ไงพี่เอาไปเจอเอง
ออฟเตดูดูโทรศัพท์ดิดูโทรศัพท์ดิ
อะไร
เอ้ย เข้าไปในเข้าไปในจีเข้าไปในจีดิ
ไอจี อะไรวะ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ไปเตะบอลไปบอลได้ไง
อะไรวะ
ที่กิน
อะไรวะ
ไม่พี่นุกอะลากผมมา
ลงต้นไป
พี่ลากเข้ามาเองไป พี่ลากน้องมาเอง
เออทำไมไปทำร้ายน้องอย่างนี้
ใช่
ก็พี่อยากให้น้องมาเตะด้วย ก็ไปไม่ก็ไปไม่มาเป็นเพื่อนพี่
มีแอบครับกล้องนี้มีแอบ
น้องเป็นพี่นะ เป็นน้องผมครับ
เจอเจอ
เฮ้ยแล้วก็ไป
ก็ไปไม่มาเป็นไปไม่มาเป็นเพื่อนพี่อ่ะ
พี่เป็นวะเรียกผมเนี่ยเป็นพี่เพราะว่าผมเกิดก่อน
ไปทำข้าวรอพี่ด้วยนะพี่ไปกินด้วยเนี่ย เอามาไปใส่เขาบ้านเขาบ้านห้องมาเนี่ย
ต้องพี่ตัวนอนพี่
เออว่าเขาโอ้พรุ่งนี้ตื่นเออเดี๋ยววันนี้ตัดผม
จัดผมพี่ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ป้า
เอาพรุ่งนี้ถ่ายเหรอ
ถ่ายอีกถ่ายไปดิ
เอาไปครับ ไปไปดูนี่เนี่ยมันมันทำอะไรพี่เนี่ย
ไอ้ใส่คอดิใส่คอดิ
อะไรนะ
ใส่คอเอ้ย
หลายวะ
เมื่อเงียเบิดเบิด
ออฟแล้วทำไม
ลูกเอ้ยอย่าโอ้ลูกชิ้นน้องออฟพี่ออฟแล้วออฟกินลูกชิ้นชอบกินลูกชิ้นเหรอ ไม่ต้องเรียกออฟสเตทฟันนะครับ
ออฟเขาเรียกออฟว่า
จังหวัด
เรียนไปตรงนั้น
ให้เรียกออฟสเตทฟาสบ้านเลย
ไปซะเหลือเกินไปตามเขายังไปตามเขาแต่นั้นดิ นี่
เฮ้ย
เอาเอาคุณกล้าด่าไปไปแบบจริงจังไหม
อุ้ยเห็นพุงเห็นพุง
ฮะ
ไม่ด่าด่าไม่ไปหรอก
โอ๊ย ผมไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่พูด
โอ้ย
คุณว่า ไปไปไปว่าพี่อ้วนไหม
พี่ได้เนี่ย เรียกผมเนี่ยเป็นพี่ผมเนี่ยเป็นพี่สุดในแก๊งนี้
พี่พี่พี่ พี่ทำอะไรกินพี่ทำอะไรกิน
เออ พี่ เยอะ เนี่ย
เฮ็ดพัดเฮ็ดพัดพักใหม่กินบ่
ยุ่งหลายครับ
โอ้ย
พัก
ไปเอาในในกระเป๋าห้องน่ะในกระเป๋าแม็กน่ะแนวแนวฉีดยุงที่เอฟซีไอเอฟซีมันซื้อมาให้ อย่าไปเบาพี่น้องอย่าไปเบา ไลฟ์สดนานหรือยังเนี่ย
แป๊บเดียว
โอ้ อะไรครับเจ๊ อันนี้ เอฟ ซี เขาซื้อมาให้เยอะมากเลย อันนี้ก็ขนมต้มก็ ขนมต้มก็พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอ แม่มาเตะบอลก็พกเมียมาด้วย
ทำไมเขาบอกว่า ฝากบอก
อะไรนะ
อย่ามาจุก
เออเขาไม่อยากให้เอามาจูบ มันไม่น่ารัก
อ้อม
เอาไว้ผมน่ารักกว่า
อยาก วัดโอ้ดูคืออะไรวะ
คุณดูคุณดูผมมาเตะบอลเนี่ย
โอ้ใครนั่นอืดอยู่กลางสนาม
บักต้มบักต้ม
<laughs>
ต้มต้มไม่บ่ายต้ม
โอ้ย
ไม่บ่ายด้วย เต้นเต้นใส่เอวใส่เอวด้วย
โอ้ย
คือผมจะบอกว่าเพื่อนผมอีกสองปีนะฮะอีกสองปี
อีกสองปีเป็นไง
เบาหวานครับ
<laughs>
แล้วก็นี่น้องชายผมนี่
โอเค
นี่ดูดู
เอ้ย
ยกยกยกผลไม้ขึ้นสิ
ไม่ยกกระเทียมเหมือนเดิมเหรอ อายอาย
มึงมึงออกกำลังกายหรือมึงมากินเนี่ย
ไม่ผลไม้กินได้แล้วลูกชิ้นกินไม่ได้มันเป็นแป้ง
ฮะ มึงมึงกินกินไปสี่ไม้แล้ว
ไม่กินยังไม่กินแป้ง
ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ จะส่งแนวกินมาไหนมันจะอ้วน เดี๋ยวมาอย่างเนี่ย
เออ
ฮะ
มาขับรถ
คือปล่อยให้เขามานี่คือกลัว
เอาเลย
ไม่ใช่ไปไม่มาด้วยอ่ะ
หึง กลัวเขามีพี่โตพี่ตี้มาข้างสนาม
ไม่มี
หึงเหรอ
ไปไม่ถึงหรอก
โอ้ยจะได้รูปรอบไปเนาะ
ไปไม่มาไปไม่มาเป็นเพื่อนอะไป
เออ เอาถามหน่อยทำไมถึงหึงด้วยมาแค่นี้เอง
ไม่มีใครเหมือน
เออเข้ามา ก่อนเอง
มัน
เจ้าชู้เหรอ
ไม่ อ้วน
เจ้าชู้ไหม
เออนั่นนั่นนั่น
รู้จักว่าได้สิโป้ยไก่
ไปไม่มาเป็นเพื่อนอ่ะ
ไปแล้วไปต้องไปสนามบอล
เอามาดูผมไงเชียร์ผมมาเชียร์ผมไง
เก้า ไม่มีคนคอมเมนต์ลูกชิ้นว่ะ กินผลไม้ไม่อ้วนโดยเฉพาะทุเรียน
ไปอย่าพูดไป
เอ้า เป็นไร
คุณไม่รู้เรื่องคุณอย่าพูด เออ
ไม่ใช่โดน
ผมติดถ่ายหนัง
ไอ้หนังเรื่องอะไร
ไม่รู้
คุณต้องมานะวันที่สิบเก้า
อืม มีอะไร
ถ้าคุณมาวันที่
ต้องลองดูก่อน
ไม่ใช่วันที่สิบเก้าพูดผิดวันที่ยี่สิบเก้า ถ้าคุณมานะผมจะ ผมจะ ผมจะโชว์ skill
สับขาหลอก
ผมโชว์ skill สับสับขาหลอกแล้วก็ยิงเข้าประตูให้คุณดู
ระวังสะดุดขาล้มมะ
ไม่มีทาง
โอ้
ไม่มีทางไม่มีทาง เอาแจ้มเอาแจ้มได้ตานี่ เราได้แชมป์กี่ตาแล้ว
สองผมเป็นคนยิงเมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์
ฮะ
ฮีโร่ฮีโร่โอเค
ลูกฟุก
ฮีโร่ ผมผมกดตรวจฟังเสียงตรวจผมไหม
โอ้
ผมฟังดี
โอ้ย
เฮ้ย
ยี่ไรตา
คุณบ้าดิ
นี้กันว่าอะไร
คุณทำคุณทำอาหารกินกี่อย่าง
อืมอย่างเดียว
เอาผมถามจริงได้ทำเผื่อผมไหม แมงไปไอ้ป๊อปถึงอันหำ ไอ้ป๊อปถึงอันหำ
เจ้ากะ เอาละก็หมอกัน
ไปไป
ไอเตะ เตะเราอ่ะ
ทีมเขาเตะถึงอันหำแล้วมัน
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ของดักไว้ของดักไว้
้
ของดักไว้ ไหวปะไหวปะ ของดักไว้ของดักไว้
โอเคแล้วทุกท่าน
อะไรอย่าง
ฮะ
อะไร
เจ้าเจ็บปะนี่ ใส่ดู
แบนเนอะ
มองด่าเฮ็ดอย่างนี้
ฮะก็อัดถึงอันหำเดี๋ยว กัดโคตรเต็มขากูอยู่นี่ อายุกัดคุณไหม
ไม่ ทำไมยุงต้องกัด
ฮะ
พี่ไม่ใช่ฉัน
เนี่ยเนี่ย
ไปไหม
ก็แล้ว
ยุงเยอะ
แต่นอนไปพร้อมนอนแล้วน่ะ
ใช่
เหยียดขามาเลย เหยียดขามาเลย
ไม่
ผมไปเตะบอลก่อนนะ
bye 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 เจอกันครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บปี
โอ้ย